เฮ้ยทุกคนคลิปนี้มาพิสูจน์ให้รู้กันเลยค่ะว่าเต้าหู้ขนของจีนมันทำมาจากอะไรขนงอกออกมาได้ยังไง กินได้จริงหรือเปล่านี่จ้ะสั่งตรงมาจากประเทศจีนผงทำเต้าหู้ขนโหมีแต่ภาษาจีนน่ะอ่านไม่ออกขอแปลแป๊บทุกคนช่วยกันอ่านคำแปลแล้วพิมพ์บอกเพื่อนในคอมเมนต์หน่อยนะคะเขาบอกวิธีทำง่ายมากแค่โรยผงเต้าหู้ขนอันนี้ค่อยๆโรยไปทั่วๆบนเต้าหู้ที่เราต้มมาแล้วหั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนเห็นตอนที่ขนของเต้าหู้กำลังขึ้นเลยนะคะใส่ในหม้อปิดฝาให้สนิทนี่จ้ะเราตั้งกล้องทิ้งไว้เดี๋ยวได้รู้เลยว่าขนเต้าหู้มันจะขึ้นมาจริงหรือเปล่ามาสองวันแล้วนี่ไปดูเต้าหู้ขนของเรากันนี่ค่ะทุกคนคลิปที่เราถ่ายไว้จะเห็นได้ชัดเลยว่าขนเต้าหู้ค่อยๆยาวออกมาและไม่น่าเชื่อผ่านมาสองวันขนเต้าหู้ยาวขึ้นและชัดมากหุยแถมกลิ่นของมันเหม็นเหมือนนาโตะเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปทำอาหารกินกันดีกว่าทุกคนชอบกินกับข้าวอะไรบอกมาหน่อยเผื่อขนจะยาวกว่านี้เหมือนคลิปที่คนจีนกินเห็นคลิปนี้ตอนผ่านไปนานแค่ไหนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอาหารกันจ้าในที่สุดคลิปนี้ก็จะได้รู้แล้วค่ะว่าเต้าหู้ขนที่คนจีนชอบกินมันรสชาติเป็นยังไงเอาไปทำเมนูอะไรอร่อยที่สุดจากคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยให้ทำผัดกะเพราให้ทำหม่าล่า ให้ทำขนมครก
จะทำไงดีล่ะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงลุงมีของดี
เฮ้ยลุงมาได้ไงคะเนี่ย
ก็นี่ไงมากับคุณส่องกล้องเดี๋ยวจะส่องเต้าหู้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ให้ดูเลยว่าขนเต้าหู้มันคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวคลิปนี้รู้เลยไม่มีต่อเริ่มทำแต่ละเมนูทุกคนอยากกินเมนูไหนคอมเมนต์มาเลยหนึ่ง สองหรือสามนี่จ้ะเตรียมส่องกล้องจุลทรรศน์ด้วยนี่ค่ะเมนูเต้าหู้ขนเสร็จแล้วทุกคนคิดว่าเมนูไหนอร่อยลองทายจากหน้าตาคนชิมหนึ่ง สองหรือสามคอมเมนต์มาเลยและนี่คือผลส่องกล้องจุลทรรศน์ขนพวกนี้คือเชื้อราที่สามารถกินได้บอกเลยคนจีนนิยมกินกันเยอะมากคนไทยก็ชอบกินใช่ไหมคะลุง
เออใช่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 